หมู่บ้านของคุณอาโต้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเซตหนังเลยอ่ะ
อืม
เหมือนกับเข้าไปอยู่ในเหมือนกับดินแดนบาหลีโบราณแกก็ตื่นตาตื่นใจถ่ายรูปอะไรกันไปสักพักหนึ่งคุณออโต้ก็พาแกเดินเข้าบ้าน
ครับ
ซึ่งสิ่งแรกพี่แจ็คที่ ทั้งสองคนเห็นนะครับตอนที่เข้าไปในบ้านเนี่ยมันเรียกว่าเทวาลัยย่อหรือว่าเทวาลัยจำลอง
อา
คนฮินดูบาหลีเนี่ยครับเขามีความเชื่อว่าเขาจำเป็นจะต้องเหมือนกับสังเวยแล้วก็เคารพเทพเจ้าอ่ะ1วันเนี่ยจะต้องเคารพ3เวลาเช้ากลางวันเย็น
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยมีการสร้างเทวาลัยไว้แต่ละบ้าน
ผมว่าคล้ายๆศาลประจำบ้านบ้านเราอะมั้งคล้ายๆกันเออๆๆๆอืม
อารมณ์ประมาณนั้นใช่ครับ คืนนั้นก็กลายเป็นว่าพี่ออยกับคุณพี่โมดเนี่ยก็ได้นอนพักอยู่ที่เรือนของคุณออโต้
ครับ
แกก็เปิดหน้าต่างแล้วก็กางมุ้งแล้วก็มีพัดลมให้แต่กลายเป็นว่าคืนนั้นมันร้อนมากๆ
อืม
แกก็พยายามหมุนตัวกับพี่โมด2คนอยู่ในมุ้งอะครับเพื่อจะหาลม สักพักหนึ่งกว่าจะหลับไปได้ พอรุ่งเช้าอยู่ๆแกกลับได้ยินเสียงคุณออโต้เนี่ย มาเคาะประตูเรียกก็เลยรีบแต่งตัวแล้วก็บอกให้พี่โมดไปลองเปิดประตูดูว่าจะเอาอะไรหรือว่ามีอะไรหรือเปล่า
อืม
พอเปิดประตูคุณออโต้เข้ามาสิ่งแรกที่พี่ออยบอกคือคุณออโต้ร้องเฮ้ย
อา
แล้วก็ถามว่าทำไมหันเท้าไปทางวิหารจำลองแบบนี้